โอ้โหหมดแล้วนะคะรอบนี้ คูณไป443 bet 100แม่ ประกาศเลยนะตอนนี้นะคะรับไป 44,300 บาทเต็มๆนะ
คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ
ฮัลโหลกราบสวัสดีนะคะมิตรรักแฟนเกมทั้งหลายนะคะกลับมาพบกับเราเช่นเคยนะคะวันนี้เราอยู่กันที่ Fortune Tree นะคะหรือว่าต้นไม้แห่งโชคลาภนั่นเองนะคะวันนี้เรามีทุนค่อนข้างเยอะนะคะ 4,500 เราได้กำไรมาจากคลิปที่แล้วนะคะมาลองทุนกันต่อเอามา เล่นไม้สัก50ก่อนก็แล้วกันนะคะเบ็ด50ก่อนแล้วกันนะคะถ้าเกิดว่าใครทุนน้อยนะคะเล่นน้อยๆนะตั้งแต่1บาทขึ้นไปนะคะ โอเคมาลุยกันนะคะมาลุยกันเลยนะคะว่ารอบนี้จะได้เท่าไหร่นะ ลิ้นพันกันพูดไวไปต้องขออภัยด้วยนะคะ สวยพี่สวยนะคะตัวคูณก็จะเป็นประมาณนี้นะคะถ้าเกิดว่ามีฟีเจอร์โบนัสเข้าเป็นพี่ถุงเงินถุงทองนะคะก็จะแจกปังๆเลยทีเดียวนะคะรับไปใน 3,132 บาทก่อนนะคะ ไปกันต่อเอาโบนัสมาไหมสวย ไหลมาแม่ไหลมา หน้านี้ไม่เน้น scatter นะคะหน้านี้จะเป็น feature นะคะเป็น feature โบนัสนะคะ รับอีก super mega 3,150 บาทนะคะโอเค bet 50ของเรานะคะเราเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนแล้วถ้าเกิดว่าได้กำไรเราจะเพิ่มไปเรื่อยๆอ่ะ เราเพิ่ม bet สัก100แล้วกันนะคะว่าโบนัสจะเข้าไหมมา อันนี้เป็น trick วิธีการเล่นของเรามาแชร์กันให้ดูนะคะถ้าเกิดว่าใครชอบอยากจะลองตามเนี่ยมีลิงก์ใต้คลิปนะคะลิงก์ใต้คลิปไปติดตามกันได้เลยนะคะรองรับ True Money Wallet ด้วยนะคะฝากถอนไม่มีขั้นต่ำนะจ๊ะพี่จ๋า โอเคมา ต่อกันเลยนะคะต่อกันเลยนะ สวย พี่ถุงเงินถุงทองมาแล้วนะคะฟีเจอร์โบนัสของเรามา รอบนี้จะได้กี่คูณมาลุ้นกันเลยนะคะ จะบอกว่าเว็บนี้คือเป็นเว็บตรงนะคะไม่ผ่านเอเย่นต์ถึงบอกเลยว่ามันแตกง่ายโบ๊ะบะง่ายมากๆนะ ลองดูแล้วเนี่ยค่ะติดใจแน่นอนอ่ะพี่ถุงทองมาแจกมาแม่มา เข้าแล้วนะคะ ในส่วนของตัวคูณนี้เราเน้นตัวนี้เลยนะคะถุงทองถุงแดงนะคะตัวคูณของเราสะสมไปนะ สะสมหมุนไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดนะคะพี่จ๋า แจกไม่หวาดไม่ไหวจริงๆนะคะ แจกไม่หวาดไม่ไหวเอามาลุ้นกันเลยว่าจะได้เท่าไหร่โอ้โหพี่ถุงทองมา3ถุงแม่3ถุงเลยนะคะรอบนี้นะ เบ็ด100นะคะขอปังๆนะคะขอปังๆนะพี่นะ ตอนนี้กำไรก็หมื่นแตกแล้วนะคะ ขอปังๆเลยนะ สำหรับใครที่ถามเข้ามาว่ารับปั่นไหมนะคะแอดไม่ได้รับปั่นเด้อ ใครไม่มีทุนนะคะไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะดูกันเพลินๆกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะ คูณแจกมาไปเรื่อยๆเลย รอบนี้จะได้คูณเท่าไหร่ลุ้นกันแม่มา ลุ้นกันเลยนะฮะ สวยมาอีกถุงอ่ะพี่โอ้โห พี่ถุงทองของเรา4ถุงปังๆรอบนี้อัมมา ไหลไม่พักแจกไม่พักเลยนะ สวยมา ไหลจวดเลยพี่ไหลจวดเลย โอ้โหเพิ่มมาอีกพี่ถุงทองแดงมา พี่ถุงทองแดงเข้ามาสวย ไหลจวดไปพี่ไหลจวดไป โอ้โหนี่มันเกินร้อยแล้วมั้งเนี่ย นี่เบ็ดร้อยนะ เลขบัญชีสั่นสะเทือนแล้วหนึ่ง เลขบัญชีสั่นสะเทือนแล้วหนึ่ง รอบนี้ต้องถอนแล้วล่ะรอบนี้ต้องถอนแล้วล่ะ Fortune Tree นะคะต้นไม้แห่งโชคลาภนะคะของค่าย PG นะติดอันดับนะใครสนใจลองตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะจ๊ะ ใครที่ไม่อยากจะพลาดคลิปใหม่ๆของเราก็กดติดตามช่องของเราไว้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ โอเคยังไม่หมดนะคะขออีกสักนิดนึงนะพี่นะขอแบบเต็มๆเลยได้ไหม ตอนนี้คือแจกปังไม่ไหวนะมันไหลเพลินไปอ่ะ มันไหลเพลินไปอ่ะพี่ ตอนนี้ไม่อยากจะคิดเลยว่าจะได้เท่าไหร่เนี่ย มันเยอะมากเลยนะ ใครอยากให้เล่นหน้าไหนให้ดูนะคะคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้บอกกันได้นะ แชร์ทริควิธีการเล่นกันนะคะเผื่อเราจะลองตามดูเนาะ โอ้โหหมดแล้วนะคะรอบนี้ คูณไป443เบ็ดร้อยแม่ ประกาศเลยนะตอนนี้นะคะรับไป 44,300 บาทเต็มๆนะคะเต็มๆเลยนะจ๊ะพี่จ๋าโอ้โห ทุน 4,500 กำไร 58,000 นะคะครึ่งแสนเลยทีเดียวโอเคเลยนะ เดี๋ยวเราจะเอากำไรจากคลิปนี้ไปต่อกันคลิปหน้านะคะถ้าเกิดว่าใครติดตามและชอบเนี่ยก็กดไลค์กดแชร์แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ